สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PenRaf รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามารีวิว controller สำหรับ PlayStation 5 ที่เขามีชื่อเรียกว่า Dual Sense Wireless Controller นะครับ มาดูที่บรรจุภัณฑ์กันก่อน บรรจุภัณฑ์ก็เป็นกล่องกระดาษสีขาวมีโลโก้ของ Sony นะครับ แล้วก็รุ่น DualSense อยู่ สีก็จะตามสีที่เราเลือกเลยนะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นสีฟ้า ที่กล่องก็จะเป็นสีฟ้าเช่นกัน บริเวณด้านข้างก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับวันที่ผลิตตัว controller ตัวนี้นะครับ ที่ด้านหลังก็จะบอกคุณสมบัติเด่นๆของ controller รุ่นนี้นะครับ ทั้งเรื่องของ Haptic Feedback เรื่องของ Adaptive Trigger มีไมโครโฟน Built-in ที่ตัว controller ด้วยนะครับ รวมทั้งการออกแบบ controller ทำให้จับถนัดมือแล้วก็ใช้งานง่าย เดี๋ยวเราไปแกะซีลหุ้มกล่องพร้อมๆกันนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดบริเวณซีลด้านบนซะก่อน ถึงจะสามารถเปิดตัวกล่องออกมาได้นะครับ เราก็แกะตัวกล่องอย่างรวดเร็วนะครับ เราเปิดดูจากบริเวณกล่องด้านบน เห็นได้ว่าจะมีกล่องสีขาวด้านในซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ เอาละดึงกล่องด้านในออก พอดึงกล่องออกมาแล้วสิ่งที่จะเห็นก็คือในส่วนของคู่มือแนะนำการใช้งานและการ setup รวมทั้งปุ่มต่างๆที่อยู่บน controller DualSense รุ่นนี้ด้วย ตัวกล่องกระดาษสีขาวด้านในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นกล่องกระดาษธรรมดาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า บริเวณนี้จะเป็นตำแหน่งที่เปิดกล่องนะครับ พอเปิดออกมา ก็จะเจอ controller ที่อยู่ในซองที่เป็นโฟมอยู่ด้านในนะครับ รวมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการรับประกัน เราเอา controller ออกจากซองโฟมนะครับ นี่สีฟ้าสวยสดใสเลย ก็เป็นสีฟ้าที่สวยกว่าที่คิดนะครับ ก็ถือว่าสีใช้ได้ทีเดียว ตอนที่ได้ controller ตัวนี้มานะครับ ก็สั่งในช่วง Black Friday ซึ่งลดราคาลงไปเยอะเลยครับ จาก 2,590 ลดเหลือแค่ 1,790 เท่านั้นนะครับ นี่เราก็ดูบริเวณรอบๆของ controller นะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างไปจาก controller หลักๆ ที่เป็นตัวปกติ แต่ว่าสีเท่านั้นเองที่มีสีสันที่สวยงามนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับตัว DualSense Controller ของ PS5 นะครับ หรือ PlayStation 5 ก็ถือว่าเป็น controller ที่ออกแบบได้ดีนะครับ จับกระชับมือสำหรับคนที่มีมือขนาดใหญ่สักหน่อยนะครับ วัสดุที่ใช้ก็ถือว่าเป็นวัสดุที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ สีสันสดใสทีเดียว แล้วก็ยังมีลูกเล่นที่เป็นลวดลายที่เป็นการพิมพ์นูนบนผิวพลาสติกนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของปุ่ม action ต่างๆ ปุ่มกดต่างๆ ถึงแม้ว่าจะกดได้ไม่ยากนะครับ แต่ก็สำหรับคนรุ่นเก่าเราอาจจะต้องทำความเข้าใจการใช้งานแต่ละปุ่มเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งเหมือนกัน เราก็มาลองดูปุ่มการใช้งานต่างๆกันดูนะครับ เริ่มจากซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มควบคุมทิศทางนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานี่แหละ จากนั้นนะครับก็เป็นปุ่ม Action ที่มีสัญลักษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมกากบาทสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ด้านบนตรงนี้จะเป็นปุ่ม Create นะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม Option ปุ่ม Analog ที่ใช้ในเกม 3 มิตินะครับ มีทั้งปุ่ม L3 และ R3 ด้วย Touchpad ที่ด้านบน ปุ่ม PS นะครับที่ใช้ในการเริ่มการทำงาน รวมทั้งปุ่มเปิดปิดตัวไมโครโฟนด้วย สำหรับใครที่ซื้อแท่นชาร์จนะครับ ก็จะมีตำแหน่งชาร์จด้านล่าง ด้านบนก็จะมีปุ่ม L1 R1 L2 R2 นะครับ บริเวณนี้นะครับที่เป็น Touchpad ถ้าเรามี controller มากกว่า 1 ตัวนะครับ จะมีไฟที่ทำหน้าที่แสดงสถานะตำแหน่งหมายเลขของ controller นะครับ ไฟ 1 ดวงก็เป็น controller ตัวที่ 1 ไฟ 2 ดวงก็เป็น controller ตัวที่ 2 เวลาใช้งานพร้อมกัน ลองมาเปรียบเทียบกับ controller DualSense ที่เป็นสีขาวที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง PlayStation 5 ดูนะครับ เห็นได้ว่ามีสีสันที่สดใสพอสมควรนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัว controller แล้ว อาจจะเปลี่ยนตัว cover ของตัว PlayStation 5 ด้วยเพื่อให้ match กันก็ดีเหมือนกันสำหรับการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็ใช้สาย USB นี่แหละ ด้านที่เป็น USB Type A ก็ไปต่อกับตัวเครื่อง PlayStation ของเรานะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นด้านของ USB Type C ก็ใช้ในการต่อเข้ากับตัวบริเวณด้านบนของ Controller DualSense นะครับ การต่อสาย USB Type C นะครับ ก็เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัว controller ของ PlayStation 5 ในตัวนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ รวมทั้งเป็นการเชื่อมต่อตัว controller ด้วยนะครับ ตำแหน่งที่ใช้ในการ setup ก็จะเป็นตำแหน่งของปุ่ม PS หรือปุ่ม PlayStation ที่อยู่บริเวณตรงกลางนะครับ กดเพื่อทำการเชื่อมต่อกับตัวเครื่อง สำหรับเรื่องของความสามารถนะครับ และก็หลักการทำงานของ controller รุ่นนี้นะครับ รุ่น Dual Sense ก็อยากให้ไปลองเล่นเกมตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Astro Playroom ซึ่งเป็นเกม PlayStation 5 นะครับ ที่แถมมาพร้อมกับตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตัวเกมจะแนะนำนะครับ วิธีการใช้งานพร้อมทั้งคุณสมบัติต่างๆ ของปุ่มต่างๆ รวมทั้งเทคนิคพิเศษ หรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้นะครับ เราก็จะเข้าใจการทำงาน แล้วก็เข้าใจวิธีการใช้ได้อย่างดียิ่งขึ้น ก่อนที่จะนำไปใช้เล่นเกมที่เราอยากจะเล่นนะครับ ก็เรียกได้ว่าสนุกไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของการทำงานและวิธีควบคุม รวมทั้งการใช้งานหลักๆของตัว controller รุ่นนี้ไปด้วย ก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นอกจากตัว Controller DualSense นะครับ จะใช้งานได้เป็นอย่างดีร่วมกับตัว PlayStation 5 แล้วนะครับ ยังสามารถไป Connect นะครับ ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่เป็น iOS หรืออุปกรณ์ที่เป็น Android และ Windows ได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นไปเชื่อมกับตัว iPad ที่เป็น iPad Pro นะครับ เพื่อจะใช้เป็น controller สำหรับเล่นเกม และยังสามารถใช้แบบการใช้งานแบบ Remote Play นะครับ ก็คือเล่นตัวเกมของ PlayStation นะครับ ผ่านระบบที่เป็นรีโมทไปบนอุปกรณ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์ที่เป็นแท็บเล็ตอย่าง iPad นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน และนี่ก็คือการแกะกล่องและรีวิว controller สำหรับ PlayStation 5 นะครับ Controller DualSense ที่เป็น Wireless Controller สำหรับ PlayStation 5 ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนวิธีการ Set up Controller ในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งเรื่องของการ Set up การใช้ฟังก์ชัน Remote Play สำหรับไปเล่นเกม PlayStation บนอุปกรณ์ประเภทอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ